สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม วันนี้มาแอบดูทีมงานอินตาลการยางอีกสัก อีกสักรอบครับวันนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน วันนี้ทีมงานวิ่งงานปากบ่อนะครับผม อยู่ที่บ้านละกาเสม็ด วิ่งงานปากบ่อเหมือนจะทำ ไร่นาสวนผสม หรือว่าโครงการโคกหนองนาประมาณนี้ครับ ที่ปากทางบ้านละกาเสม็ด เอ่อตำบล อะไรเอ่ย อยู่ตรงนี้ น่าจะกันทราลมนะครับ ไม่กันทราลมก็กระสังนี่แหละ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยครับ ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์แน่นอนครับ ตัวแรงของเรามาแล้วครับ เสียนิกท่อลั่น ลมแรงครับ ลมแรงมาก อากาศร้อนด้วย ยืนฝั่งนู้นไม่ได้โดนฝุ่น ต้องหลบมุมมาฝั่งนี้ครับ ร้อนจนขนาดวุ้นเส้นเนี่ยไม่ยอมลงรถเลย โอ้โหดูสิครับ รถหล่อๆเจอฝุ่นเข้าไปเต็มๆ ดินทรายแห้งๆครับ ลักษณะดินจะเป็นผง เป็นทรายเด้าด้วยนะนี่ ทางวิ่งนี่ ย้ายมาจาก นู่นแหละครับบ้านแกใหญ่ สุรินทร์ ก็มาลงอยู่ที่นี่ มาลงอยู่ได้สามวันนี้ครับ สามวันนี้ก็เป็นเวลาที่บันทึก บันทึกภาพเอาไว้ วิ่งสองคันครับ ระหว่างเดก้าสุดหล่อ ลากพ่วง แต่ไม่ได้เอาพ่วงมา เสียพลครับคนขับสุดหล่อ มีเสียงหวอด้วย เสียพลบอกตั้งแต่เครื่องเสียง ไม่ไม่ดังนี่รู้สึกจะเงาเงาหน่อยนะครับ ไปแล้วครับ ปล่อยตัว โดมิเนเตอร์ท่อรัด โอ้โห ดังสนั่นเลย ยังครับยังครับ ยังไม่จบครับ มาแล้วเสียพล อ้าวอ้าว เด้าแล้วครับเด้าแล้วครับ สายเด้า <laughs> เจอสายเด้าเข้าไป <laughs> โดนสายเด้าเข้าไปเต็มๆ
ก็จะได้มาฮอดเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ
อันรถเด้าคนเด้าว่ารถคนน่ะ
คนกระเดาคือกัน
คนกระเด้าด้วยกันเตี๋ย <laughs>
ท่านหอนเวลาท่านหอนเวลา
ไอ้ บ่อนั้นหมดแล้วบ่
หมดแล้ว ลงบ่อนั่นบ่อข้างล่างผม
อ๋อแล้วก็มาวิ่งปากบ่อ
สองร้อยห้าเที่ยว โรงเรียนของคุณครู
หมดนี่ไปไหนเนี่ย
รถนี่น่าจะไปทุกคน
ชุมพล
ใช่ไปเก็บงานน้อง
วันนี้นะ วันนี้เสร็จไหม
นี่น่าจะมาแล้วเนาะ
น่าจะอีกวันหนึ่ง
ไปทุกคนเก็บงานน้องมาแล้ว
อ๋อกลับไปที่บ้านหนองพิบาลนะครับหนองพิบาลเหนือหนองพิบาลใต้
กลับบ้านมานานแล้วคิดถึงบ้านแล้ว
<laughs> คิดถึงบ้านแล้วไปอยู่ไปอยู่สุรินทร์นานหรือเปล่า
สุรินทร์เครื่องเดือนหมดเนาะ
ครึ่งเดือนแล้วก็มานี่อีกสามวันสี่วันแล้ว
วันแล้ว
คิดถึงลูกคิดถึงเมียแล้ว <laughs>
เดี๋ยวมาไปอันยะโสผมว่านะไปอุบล
แมนยะโสยะโส
ยะโส
ว่าสินอนจะพูดละ
อยู่นี่ไว้นอนเศร้า
บอ
ขี่รถกลับเลย
<laughs> ฝุ่นเยอะเหลือเกิน เสียพลคนหล่อนะครับ ขับรถหล่อๆคนขับก็หน้าตาหล่อๆ เมื่อไหร่จะเอาสาวมาโชว์สักทีเนาะเสียพลเนี่ย คนขับแมคโครคนขับรถดำคันอื่นๆนี่เอามาโชว์กันหมดแล้ว เหลือแต่เสียพลเนี่ยนะครับ ยังไม่เปิดตัวเลย ไม่รู้กิ๊กกักเอาไปซ่อนไว้ไหนหมด ปล่อยตัวครับ ไปแล้ว มาแล้วเสียนิก เจ้าพ่อท่อลั่นครับประจำทีมงานอินตาลการยาง โอ้โหโอ้ โอ้ตะกุย ตะกุยทรายครับ นั่นมีเสียงแต่ด้วย วิ่งสองคัน อีกสองคันนี้จอดนะครับ ผัดกันสองชุดจอดอยู่นู่น วิ่งรอบละสองชุด สองคัน สองรอบ สองชุดชุดละสองคันครับโอ้ยกว่าจะพูดถูก อากาศร้อนๆนี่ แทบจะเป็นลมเลยครับ ถ้าแอร์ไม่เย็นนี่เรียบร้อยครับ ฝุ่นเกาะรถหล่อหมดแล้ว ขนาดฝุ่นเกาะก็ยังหล่อเลย ถ้าฝุ่นไม่เกาะจะเงาขนาดไหนครับ ที่เทค่อนข้างฝุ่นนะครับแล้วก็เทค่อนข้างสบายด้วยผมไม่เดินไปดูนะ ดูตรงนี้พอครับ เทสบายๆดูที่ บ่อดินก็พอ เสร็จจากนี้ก็ นู่นแล้วครับ งานเหมาสิบไร่กันต่อที่บ้านหนองพิมานใต้ แถวแถวสี่แยกทางพาดตลาดปลาชุมพลบุรี ไปแล้วครับ โอ้โห ส่งท้ายกันเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ